สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่แยกศาลาแดงฝั่งตรงข้ามกับสวนลุมพินีนะครับ พาทุกท่านมาพบกับโครงการ มิกซ์ยูส ที่มีมูลค่าในการลงทุนสูงถึง สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท ซึ่งตอนนี้ก็มีความคืบหน้าอย่างมากเลยครับ เพราะว่าในตัวของศูนย์การค้า ตอนนี้ก็มาเชื่อมต่อกับอาคารสำนักงานเซ็นทรัลพาร์คเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนั่นเองครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศล่าสุดของที่นี่ให้ทุกท่านได้ชมกัน ส่วนตอนนี้จะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน มาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานี เอ็ม อาร์ ที สนามชัย วันนี้ผมเองก็จะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ไปที่สถานีสีลม เพื่อที่จะไปอัปเดตความคืบหน้าโครงการที่มีมูลค่าในการลงทุนสูงถึง สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท โครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค ยังไงขอตัวนั่งรถไฟฟ้าสักครู่นะครับ ไปเจอกันอีกทีที่สถานีสีลมเลยครับ ตอนนี้ผมมาถึงสถานีสีลมแล้วครับ จุดเองก็จะเป็นทางออกที่หนึ่ง พอขึ้นไปก็จะพบกับสวนลุมพินี พบกับอนุสาวรีย์รัชกาลที่หก และจากจุดนี้มองข้ามถนนพระรามที่สี่ไปฝั่งตรงข้ามภายในกรอบสีแดงที่ผมขีดเอาไว้ คือโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คครับ ก็คือด้านหน้าฝั่งตรงข้ามจุดนี้เลยครับ ด้านหน้าจุดนี้อาคารด้านขวามือสุด จะเป็นอาคารสำนักงานเซ็นทรัลพาร์คที่อยู่บริเวณหัวมุมแยกศาลาแดง ส่วนอาคารด้านหน้าที่อยู่บริเวณสะพานไทยญี่ปุ่นจุดนี้ จุดนี้จะเป็นศูนย์การค้าเซ็นทรัลพาร์ค ซึ่งตอนนี้ก็มีการนำสแลนมาปิดเอาไว้ จะเห็นถึงความคืบหน้าด้านในไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ตัวศูนย์การค้าจุดนี้ก็มาเชื่อมต่อกับอาคารสำนักงานเซ็นทรัลพาร์คเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จุดนี้เองจะเป็นมุมมองที่อยู่ทางฝั่งของสกายวอล์คที่อยู่บนแยกศาลาแดง ผมเองก็จะไปอัปเดตจากจุดนั้นให้ทุกท่านได้ชมเช่นกันครับ จากจุดนี้มองตรงเข้าไปอาคารที่อยู่ตรงกลางสุด จะเป็นอาคารที่มีความสูงที่สุดในโครงการนี้ครับ จะมีความสูงที่ หกสิบเก้า ชั้น เป็นอาคารที่พักอาศัย ส่วนอาคารที่เปิดให้บริการไปแล้ว จะเป็นอาคารที่อยู่ด้านซ้ายมือสุด จะเป็นโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพแห่งใหม่ เปิดให้บริการเมื่อเดือนที่แล้วครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา นี่ก็คือภาพของตัวโครงการเมื่อมีการก่อสร้างแล้วเสร็จ เรียกได้ว่าดูสวยงามอย่างมากเลยนะครับ บริเวณแยกศาลาแดงแห่งนี้ ขอบคุณภาพสวยๆจากต้นทางด้วยครับ สำหรับโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คแห่งนี้ เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมแบบผสม บนที่ดินขนาดใหญ่จำนวน ยี่สิบสาม ไร่ บริเวณหัวมุมถนนพระรามที่สี่ ตัดกับถนนสีลมหรือว่าแยกศาลาแดง ฝั่งตรงข้ามกับสวนลุมพินี เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร ซึ่งที่นี่เองก็เป็นที่ตั้งเดิมของโรงแรมดุสิตธานีในอดีตนั่นเองครับ บริหารงานโดยบริษัทวิมานสุริยาจำกัด ภายใต้การร่วมทุนของบริษัทดุสิตธานีจำกัดมหาชนและกลุ่มเซ็นทรัลโดยบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ตั้งเป้าขึ้นเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งของเส้นขอบฟ้ากรุงเทพมหานคร ด้วยความสูงสุดของอาคารที่ หกสิบเก้า ชั้น ภายใต้สถาปัตยกรรมแบบไทยโบราณร่วมกับสถาปัตยกรรมแบบไทยร่วมสมัย รองรับกลุ่มลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ อาคารด้านขวามือจุดนี้ที่มียอดแหลมอยู่ที่บริเวณด้านบน จุดนี้จะเป็นโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพแห่งใหม่ ซึ่งเดิมจุดนี้จะมีรูปร่างเป็นแบบนี้ครับสำหรับโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพในอดีต ความสูงจะแตกต่างกันนะครับสำหรับโรงแรมดุสิตธานีของเก่าก็จะมีความสูงอยู่ที่ ยี่สิบสาม ชั้น โรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพแห่งใหม่จะมีความสูงอยู่ที่ สามสิบเก้า ชั้นครับ โดยโรงแรมดุสิตธานีในอดีตเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสาม ตอนนั้นเองก็นับได้ว่าเป็นอาคารสูงแห่งแรกของประเทศไทยเลยครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการจะชมคลิปการเปิดให้บริการของโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพแห่งใหม่แอดเองก็เคยมีโอกาสเข้ามาถ่ายคลิปไปแล้วครับช่วงเดือนที่แล้ว เดี๋ยวผมเองจะนำลิงก์มาแนบไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับภายในช่องคอมเมนต์ด้านหน้าของผมจุดนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อกันพอดีเลยครับของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพาร์คกับตัวสำนักงาน ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าอย่างมากแล้วนะครับในจุดนี้คนงานอยู่ที่จุดนี้ก็หลายท่านมากพอสมควรเลยครับ ตอนนี้ผมกำลังขึ้นมาที่บนสกายวอล์คทางด้านบน ในอนาคตด้านซ้ายมือจุดนี้ก็จะมีทางเชื่อมต่อกันครับของสกายวอล์คจุดที่ผมยืนอยู่เชื่อมต่อกับตัวหัวมุมด้านหน้าจุดนี้ครับด้านซ้ายมือที่เป็นในส่วนของตัวศูนย์การค้า ส่วนด้านนี้ถ้าหันไปก็จะพบกับสะพานไทยญี่ปุ่นพบกับแยกศาลาแดง จุดนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อของถนนพระรามที่สี่ ถนนสีลมแล้วก็ถนนราชดำริสำหรับดุสิตเซ็นทรัลพาร์คบริเวณหัวมุมแยกศาลาแดงแห่งนี้เริ่มต้นโครงการใช้งบลงทุนอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ต่อมาได้เพิ่มเป็น สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทนับเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุดของกลุ่มดุสิตธานีที่ต้องการจะพัฒนาและยกระดับพื้นที่ธุรกิจอันที่สำคัญใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครให้กลายเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพและสามารถแข่งขันได้หลังๆมานี้แอดคิดว่าฝั่งของถนนพระรามที่สี่บริเวณนี้ก็มีโครงการใหญ่ๆมาลงทุนนี่เพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดุสิตเซ็นทรัลพาร์คถัดไปบริเวณแยกวิทยุก็จะเป็นโครงการวันแบงคอกหรือถัดไปบริเวณซอยโรงงานยาสูบตรงสถานี เอ็ม อาร์ ที คลองเตยจุดเองก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวแล้วเช่นกันยังไงไทยเองมีโอกาสก็จะไปอัปเดตให้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับในจุดนั้นสำหรับท่านไหนที่สงสัยว่าโครงการที่มีมูลค่าในการลงทุนสูงถึง สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทภายในโครงการจะมีอะไรบ้างโดยภายในดุสิตเซ็นทรัลพาร์คจะมีพื้นที่ออกเป็นทั้งหมดสี่ส่วนดังนี้ครับส่วนที่หนึ่งส่วนฐานอาคารเป็นโครงการศูนย์การค้าเซ็นทรัลพาร์คความสูงจะอยู่ที่แปดชั้นเหนือพื้นดินจำนวนหกชั้นใต้ดินจำนวนสองชั้นพื้นที่รวมจะอยู่ที่ แปดหมื่น ตารางเมตรประกอบไปด้วยห้างสรรพสินค้าร้านค้าร้านอาหารโรงภาพยนตร์โดยชั้นใต้ดินก็จะเชื่อมต่อกับตัวห้องบัตรโดยสารของสถานี Mrt สีลมและเชื่อมต่อกับทางเดินลอยฟ้าไปที่สถานี บี ที เอส ศาลาแดงนอกจากนี้ยังมีการจัดสรรพื้นที่บางส่วนจำนวนเจ็ดไร่เป็นสวนสาธารณะและลานกีฬากลางแจ้งด้วยครับส่วนที่สองอาคารสำนักงานเซ็นทรัลพาร์คออฟฟิศ ความสูงจะอยู่ที่ สี่สิบ ชั้น พื้นที่รวมจะอยู่ที่ เก้าหมื่น ตารางเมตร ออกแบบในโทนสีเงิน และให้มุมมองโอบล้อมสวนลุมพินีทั้งหมด ก็คืออาคารด้านขวามือสุดครับ ส่วนที่ สาม อาคารที่พักอาศัยประกอบไปด้วยดุสิตเรสซิเดนเซ่จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ยูนิต และดุสิตพาร์คไซด์จำนวน สองร้อยสี่สิบหก ยูนิต ความสูงจะอยู่ที่ หกสิบเก้า ชั้น ออกแบบในโทนสีนาค และเป็นอาคารที่สูงที่สุดภายในตัวโครงการได้เลยครับ ส่วนที่สี่นะครับ โรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพแห่งใหม่จำนวน สองร้อยห้าสิบ ห้อง ความสูงจะอยู่ที่ สามสิบเก้า ชั้น ออกแบบในโทนสีทอง โดยนำสถาปัตยกรรมของโรงแรมทั้งหมดมาปรับใช้ใหม่ ก็ติดตามกันไปครับสำหรับโครงการนี้ ถ้าแอดเองมีโอกาสมาที่ย่านนี้ก็จะมาอัปเดตอีกครั้งแน่นอนครับในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับ และถ้าท่านใดที่เห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าหรืออยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แต่จะสลับสลับกันไปนะครับ ช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ